สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องวรรณกรรมดีมีสาระค่ะ วรรณกรรมคืออะไรนักเรียนพอจะรู้ไหมคะอ่าเคยได้ยินบ้างไหมคะว่าคำว่าวรรณกรรมหมายความว่าอะไร วรรณกรรมคืองานเขียนทั่วๆไปนะคะ มีทั้งร้อยแก้วและก็ร้อยกรองค่ะ อย่างเช่น เรื่องสั้น สังทอง เรียงความ รามเกียรติ์ หนังสือพิมพ์ นวนิยาย ขุนช้างขุนแผน นิราศ พระอภัยมณี อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ประเภทของวรรณกรรมนะคะ ก็จะมีวรรณกรรมร้อยแก้วก็คือ นิทานพื้นบ้าน นวนิยาย เรื่องสั้น เรียงความ สารคดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทร้อยแก้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิทาน นวนิยายต่างๆนี้นะคะ จะเป็นร้อยแก้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวรรณกรรมร้อยกรองนะคะ วรรณกรรมร้อยกรองก็จะเป็นพระอภัยมณี สังทอง ขุนช้างขุนแผน นิราศ แล้วก็รามเกียรติ์ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหลักการอ่านวรรณกรรมนะคะ หนึ่ง อ่านเรื่องทั้งหมดให้เข้าใจและค้นหาสาระสำคัญของเรื่อง สอง อ่านอีกครั้งดูรายละเอียดของเนื้อหาเพื่อค้นหาความรู้สำคัญและข้อคิด สาม สามารถอ่านเพิ่มได้จนกว่าจะเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น สี่ ให้สรุปใจความสำคัญเพียงใจความเดียวของแต่ละย่อหน้าไว้ ห้า นำใจความสำคัญที่รวบรวมมาเขียนเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาตนเอง หก ทบทวนการสรุปอีกครั้งเพื่อพิจารณาหาส่วนที่ต้องแก้ไขนะคะ อันนี้จะเป็นหลักการอ่านวรรณกรรมค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสรุปประเภทของวรรณกรรมในรูปแบบไดอะแกรมนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดรายวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ